นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องของทักษิณเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์สำคัญที่เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า failed state หรือรัฐที่ล้มเหลวเศรษฐกิจก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับคงชัดเจนมากขึ้นทุกๆวันคนไทยคงได้รับบทเรียนมากขึ้นทุกวันนะพวกที่สนับสนุนเสื้อแดงสนับเสื้อส้มที่บอกเป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม วันนี้คงได้เห็นชัดเจนว่าพวกเขานั้นยึดประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นร้อนๆก็คงจะเกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับนักโทษเทวดา นะครับที่มีประเด็นร้อนชาติดต่อกันมาหลายวัน
กรรมาธิการบ้างอะไรบ้าง
ถ้าดูตามระเบียบและอย่างที่กรรมาธิการเขาจะขอขึ้นไปดู ชั้น14เลย
ก็เขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์ของ
ไม่ได้
ผู้ป่วย แล้วไปถามเขาเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรเขาไม่ได้เปิดเผยได้เขาฟ้องตายหา ใช่ไหม ทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะรายใดรายหนึ่ง เปิดเผยไปโดยเราอยากจะเปิดเผยไม่ได้มันไม่ใช่สิทธิของแพทย์หรือของใครต่อใครใช่ไหม
3ก็คือว่าขอให้กรมราชทัณฑ์ ได้ส่งเอกสาร ข้อมูล ภาพถ่าย ผู้คุม ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่ออกจากเรือนจำกรุงเทพ และโรงพยาบาลตำรวจ และการเข้าผลัดเวรต่างๆว่ามีจำนวนผู้คุมเท่าไหร่กี่คน 4. กรมราชทัณฑ์ก็ได้ชี้แจงกับเราว่าและให้ดูใบกรอกประวัติทางอิเล็กทรอนิกส์ว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้พิมพ์ข้อความกรอกข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้น ก่อนเข้า รับโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย ในทางอิเล็กทรอนิกส์ ทางผู้ร้อง ก็บอกว่า ขอใบที่กรอกแมนนวลรท101ด้วย ทางกรมราชทัณฑ์ก็จะรวบรวมส่งเอกสารให้เรา ในวันต่อไปนะครับ 5 ก็คือว่า กรรมาธิการได้มีมติ จะไป ดูงาน ที่โรงพยาบาลตำรวจ ในวันที่ 12 มกราคม ซึ่งก่อนวันเด็กแห่งชาติเพียง1วัน นะครับในเวลา 9:30 น.แต่ ถ้าเกิดว่าวันนั้น มีการประชุมงบประมาณ ก็ต้องเลื่อนไปอีกวันหนึ่งไปหลังประชุมงบประมาณนะครับแต่ถ้ามีการประชุมงบประมาณ ช่วงอาทิตย์แรกของปีใหม่เราก็กำหนดวันว่าจะเดินทางไปวันที่ 12 มกราคมครับ
รัฐบาลนี้ นำโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นที่รับทราบโดยทั่วกันว่ามีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอย่างสนิทแนบแน่นประการใดกับนช.ทักษิณชินวัตรเพราะฉะนั้นจึงเชื่อได้ว่าการพักรักษาตัวของ ท่านทักษิณนั้นก็คงเป็นไป โดยสะดวกทุกประการ แต่ พี่น้องประชาชนสงสัยครับและไม่เชื่อ ว่าท่านนั้นป่วยจริง ในขณะที่ท่านอยู่เมืองนอกท่านว่ายน้ำ ชกกระสอบทราย ลากสกี และร้องเพลงดื่มไวน์ ลงที่สนามบินดอนเมือง โบกไม้โบกมือ โบกมือให้กับ มิตรรักแฟนเพลงของคุณทักษิณ เดินอย่างแข็งแรง ไม่มีอาการเจ็บป่วยลงจากเครื่องบินแต่ประการใดไม่มีเปลหามลงมาจากเครื่องบิน สุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันนั้นพอไปถึงเรือนจำ กลับกลายว่าเป็นคนป่วยที่แม้แต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่รักษาได้ ยังรักษาไม่ได้ มีเหตุผลกลใด ที่ต้องใช้วิธีการ อันเหนือเมฆ เสกดลบันดาลให้คุณทักษิณชินวัตร ไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ซึ่งถือว่า หรูหราเปรียบเสมือนกับโรงแรม 5 ดาว ตั้งแต่คืนวันที่ 23 สิงหาคมจนถึงวันนี้เป็นฝีมือของคุณสมศักดิ์ครับที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้น และคุณสมศักดิ์นี่กับคุณทักษิณเกี่ยวพันอย่างไรพี่น้องประชาชนคนไทยก็รู้กันทั้งประเทศ และ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า กรณีการออกระเบียบ กรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าข้าราชการระดับสูงในกรมราชทัณฑ์ กระซิบบอกมาว่ามีการเร่งรัดเร่งเร้าข้าราชการ ถึงขั้นที่ บอกว่าให้รีบทำโดยรวดเร็วและเสร็จให้ทันในปีนี้ซึ่งข้าราชการกรมราชทัณฑ์ก็ได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการตำรวจไปแล้วเมื่อวานนี้และผมก็ถามว่าข้าราชการที่เร่งรัดให้ท่านทำนั้นคือใคร ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าคือนายสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นั่นเองครับ และเมื่อเซ็น ในวันที่ 6 ธันวา 13 วันที่ผ่านมา ถึงวันที่ 19 ก็ได้เป็นอธิบดีอย่างนี้เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือไม่ ก็ต้องสอบทั้งหมดครับตั้งแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รองนายกรัฐมนตรี ที่เข้าไปในเรือนจำในคืนนั้น แล้วปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้น คุณทักษิณก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศไม่เชื่อหรอกครับว่า การปล่อยให้คุณทักษิณไปนอนโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นการอนุมัติเพียงความเห็นของผู้บัญชาการเรือนจำเท่านั้นผมสงสารข้าราชการประจำ ที่ต้องทำตามอำนาจของนักการเมือง แต่ขอให้ท่านดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่านักการเมืองใช้ข้าราชการประจำแล้ว ตัวอย่างนายธาริต เพ็งดิษฐ์อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษผลที่สุดเป็นอย่างไรตัวอย่าง อดีตอธิบดีหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงพาณิชย์ในโครงการจำนำข้าวสุดท้ายก็ล้วนแต่ไปอยู่ในคุกทั้งนั้นคือประชาชนก็สงสัยครับว่า ความยุติธรรมนั้นยุติธรรมจริงหรือไม่ ถ้ายุติธรรมจริงทำไมนักโทษทั้ง 270,000 รายต้องถูกคุกต้องถูกขังคุกอยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำตามพระราชบัญญัติ ราชทัณฑ์แต่ทำไมคนเพียงคนเดียวคือท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกหมายขัง ถูกคำพิพากษาจำคุก1 ปีแต่ไม่ได้มีการจำคุกจริง
หนึ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เป็นการใช้อำนาจไม่ชอบที่เอื้อ กับนักโทษหนึ่งคน วันนี้ไปที่ไหนประชาชนก็จะถามผมว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมนักโทษเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมนักโทษได้สิทธิพิเศษไปอยู่ห้อง VVIP ล่ะ แล้วทำไมเมื่อไหร่เขาจะมาติดคุกผมก็บอกผมก็ตอบไม่ได้นะ พี่น้องคงคิดเหมือนผมว่าวันที่5 ธันวาโดยทั่วไปแล้วจะมีพระราชทานอภัยโทษแต่รอบนี้ดูยังเงียบๆแต่กลายเป็นว่าวันที่6 ธันวามีระเบียบของกรมราชทัณฑ์ออกมาชื่อว่าระเบียบดำเนินการคุมขังในสถานที่คุมขัง 2566 เขาจะจำแนกกลุ่มต่างๆสุดท้ายแล้วให้เอาไปพักที่บ้านได้เท่ากับว่าคุณกำลังใช้ระเบียบราชทัณฑ์ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยเอานักโทษคดีทุจริตซึ่งถือว่า ในภาพรวมของสากลถือว่าคดีทุจริตเป็นคดีที่ทำลายมวลมนุษยชาติ เพราะคุณโกงเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนทั้งหมดถ้าเขาบอกต่อไปนี้อยากให้ใครกลับไปนอนบ้านได้เลยไม่มีรายละเอียดกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นใครมีเงินยัดเงินกลับไปนอนบ้านได้ใครเป็นนักการเมืองมีอำนาจบาตรใหญ่กลับไปนอนบ้านได้ เราจะยื่นเรื่องนี้ต่อศาลปกครองสูงสุดให้ยกเลิกประกาศกระทรวงและระเบียบของกรมราชทัณฑ์ครับ
คณะกรรมาธิการก็ยืนยันนะครับคณะกรรมาธิการตำรวจก็ยืนยันว่าวันที่15ขอไป12 มกราคม ก็จะบุกเข้าทำการตรวจสอบ นะครับสมศักดิ์เทพสุทินนะก็บอกว่าทำไม่ได้ทำเสร็จก็จะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย นะฮะบอกว่าทักษิณเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์การปล่อยตัว นะครับเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาอุกฉกรรจ์ในขณะที่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมก็ยืนยันว่าคดีทุจริตคอร์รัปชัน ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง นะสววันชัย ก็บอกว่า ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็ไปกักตัวอยู่บ้านกันไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยจะมายกเลิกโน่นนี่นั่นไม่ได้ ในขณะที่พี่สุวรรณจันยาก็ไปร้องต่อคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ไป ฟ้องศาลนะครับเพื่อให้มีการดำเนินคดีกับ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับแล้วก็มีการไปฟ้องเอาผิดกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วย นะครับส่วนฝั่งทนายของทักษิณก็ออกมายืนยันเนี่ย ว่าการที่ไปใส่ร้ายทักษิณว่าไม่ได้ป่วยอยู่ดีกินสบายเนี่ยก็จะมีการฟ้องร้อง บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับอ้างว่าเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของทักษิณ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องดราม่า นะครับสวสมชายก็โพสต์ข้อความแขวะหลายรอบ นะครับในขณะที่แก้วสรร นะครับ ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบคดีการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณซึ่งการตรวจสอบในครั้งนั้นของคตส.ปปช.เป็นผู้ดำเนินการฟ้องร้องทักษิณซึ่งสุดท้ายนะครับทั้ง3คดี ไม่ว่าจะเป็น Exim Bank ไม่ว่าจะเป็นถือนอมินีหุ้น AIS นะครับไม่ว่าจะเป็น หวยบนดิน ทักษิณก็ยอมรับสารภาพในสมัยแก้วสรรหรือสมัยคตส.ว่าได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันจริง ศาลจำคุกเป็นเวลา8ปี นะครับแล้วก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ ดำเนินการมีพระราชโองการลดโทษนะครับ จำคุก8ปีเหลือเพียง1ปีนะครับครบ วันที่22 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 ทักษิณก็จะมีสิทธิ์พักโทษ และก็จะเข้าองค์ประกอบในการที่จะ ไปอยู่ที่บ้านโดยใช้บ้านสามารถเป็นเรือนจำโดยจะใส่กำไล EM ก็ได้ไม่ใส่กำไล EM ก็ได้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับก็ไปร้องศาลปกครอง บอกว่า เรื่องนี้ เขาจะนำมาเป็นประเด็นและยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับขอให้ศาลปกครองมีคำสั่ง ระงับระเบียบดังกล่าวนะครับเรื่องนี้นะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะใจเย็นๆนะ ยังไม่จบ มันแค่กำลังคุกรุ่นกำลังเริ่มต้นแต่สิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้ failed state กำลังเกิดขึ้นรัฐที่ล้มเหลว กำลังเกิดขึ้นนะครับสังคม กำลังแย่ เศรษฐกิจกำลังพัง การเมืองไม่ต้องถามออกมาปกป้องทักษิณกันมากมายนะครับ ความยุติธรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมกำลังล้มเหลวการต่างประเทศจนถึงขณะนี้ตัวประกัน นะครับที่ถูกอิสราเอลจับยังไม่ประสบความสำเร็จถูกส่งตัวกลับทั้งหมดและความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน แทบจะขาดสะบั้นลงเพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดของรัฐบาลที่จะให้มีการยกเลิกซื้อเรือดำน้ำทำให้จีนแสดงความไม่พอใจ ในการประชุมเอเปกที่ผ่านมานะครับการลงทุนที่บอกว่าจะมีการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์นะครับเทสลา ไม่ว่าจะเป็นทาง Google จนถึงขนาดนี้ไม่มีประเทศไหนตอบรับและมาลงทุนจริงๆในประเทศไทยนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาไปลงทุนในประเทศอินเดียแทน นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องของทักษิณเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์สำคัญที่เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า failed state หรือรัฐที่ล้มเหลวเศรษฐกิจก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับคงชัดเจนมากขึ้นทุกๆวันคนไทยคงได้รับบทเรียนมากขึ้นทุกวันนะพวกที่สนับสนุนเสื้อแดงสนับเสื้อส้มที่บอกเป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม วันนี้คงได้เห็นชัดเจนว่าพวกเขานั้นยึดประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้รู้การกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ